จะสมัครงานพยาบาลที่นี่ยังไงดีคะอ่าเอาแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเอ่อจะบอกว่าโดยตัวเองเนี่ย ตัวเองเนี่ยได้งานพยาบาลทั้งที่ทั้งงานพยาบาลแล้วก็งานยูรูเนี่ยก็ก็ด้วยการที่ตัวเองเนี่ยส่งใบสมัครไปเอง แล้วก็ทำงานให้เขาเห็นว่าเราทำเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะเลือกเราหรือไม่เลือกเรา แต่ถามว่าในนอร์เวย์มีระบบเส้นสายไหมมีนะคะ มีนะ สมมติเป็นเป็นแบบนี้ค่ะ สมมติว่าเรา เพื่อนร่วมงานเรามีลูกสาวซึ่งอายุสัก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรเงี้ย ซึ่งสามารถที่จะทำงานได้แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงซัมเมอร์คนก็จะขาดเยอะอ่าแบบนี้เขาก็จะแบบคุยกับหัวหน้าเอาเอาลูกสาวมาทำงานช่วงหน้าร้อนสักสามเดือนอะไรเงี้ย ซึ่งก็อันเนี้ยเนี่ยก็เรียกว่าระบบเส้นสายของที่นี่แล้ว หรือถ้าเกิดว่าเราไปรู้จักกับใครที่ทำงาน sykehjem แล้วเราบอกเฮ้ยฉันอยากได้งานนะเธอแนะนำให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยแนะนำฉันให้คนให้หัวหน้าเธอหน่อยอ่าแบบเนี้ยเขาก็เอาเราไปพูดได้เฮ้ยฉันรู้จักพยาบาลไทยที่มาจากนอร์เวย์เอ้ยที่เออมามาอยู่นอร์เวย์นะอย่างงี้ไงนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบคล้ายๆกันแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า สมมติถ้าแบบสมัครมาแล้วมีแบบว่าผู้สมัครเยอะแล้วก็เรียกว่าอะไรล่ะความสามารถสูสีอะไรเงี้ยค่ะ แบบนี้มีไหมแล้วคนที่เป็นลูกท่านหลานเธอเนาะคำนี้ที่ใช้ในภาษาไทยลูกท่านหลานเธอได้ไปอะไรเงี้ยก็ เรียกว่าค่อนข้างน้อยแล้วกันน้อยจากที่ทำงานมาสิบกว่าปีก็ยังยังไม่เคยเห็นระบบนี้นะคะอ่าเนี่ยอันนี้คือถ้าเราต้องการที่จะเป็นพยาบาลเราสมัครไป ค้นไปในอินเทอร์เน็ตพอเราเข้ามาอยู่ที่นอร์เวย์แล้วเนี่ยมันจะมีหลายที่ที่เขาจะลงสมัครงานซึ่งมีตลอดเวลาต้องบอกเลยนะคะงานพยาบาลงานผู้ช่วยพยาบาลงานสายสุขภาพตลอดเวลาทั่วประเทศเพราะฉะนั้นนอร์เวย์ขาดพยาบาลมากนะคะใครอยากมาทำงานสายสุขภาพที่นอร์เวย์เนี่ยยินดีต้อนรับเลยนะคะเพราะว่า ขาดทั่วประเทศ <laughs> ย้ำอีกทีนึง ขาดพยาบาลทั่วประเทศ มาทำงานได้เลยนะคะสายสุขภาพแต่ว่า ก่อนที่จะทำงานได้ต้องได้ภาษาก่อนนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการเลยนะคะว่าถ้าคุณจะเริ่มงานพยาบาลได้คุณต้องผ่านภาษาในระดับ บี สอง ก็คือในเรื่องของการเขียนก็คือฟังพูดอ่านเขียนนั่นแหละนะคะเราต้องมีความชำนาญในระดับหนึ่งซึ่งมันก็เคร่งมากขึ้นไม่ได้เหมือนสมัยตอนที่มามา เมื่อสิบกว่าปีก่อนนั้นมาปีสองปีสองพันเก้าตอนนั้นระบบเขายังต้องการหรือว่าไอ หลักฐานเอเอกสารที่เขาต้องการก็คือแค่เพียงให้เราต้องการเอ่อเอาเอกสารมาแล้วก็ยื่นไปก่อนแล้วเขาก็จะดูว่าว่าระบบการเรียนที่เมืองไทยเป็นยังไงสอดคล้องกับที่นี่ไหมแล้วเขาก็จะให้เราไปฝึกงานโดยที่ยังไม่ต้องผ่านภาษาก่อนอันนี้สิบกว่าปีก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะคะภาษาต้องนำร่องมาก่อนเลยนะคะเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเริ่มต้นอย่าเพิ่งท้อนะคะมันอาจจะดูเหมือนยากในการที่ต้องเรียนภาษาแล้วเดี๋ยวมาฟังกันต่อนะคะตายแล้วสี่คลิปยังไม่จบเลยเรื่องของการทำงานเป็นพยาบาล